ของ อวิชชาคือความไม่รู้แจ้งแล้วก็แผนผังการทำงานของ กองกิเลสซึ่ง สร้างทำให้เกิดทุกข์ นะฮะ อย่างอย่างที่เรารู้ กันอยู่อันนี้นะครับที่เขียนอันนี้เขาเรียกว่า วงจรการทำงานของการทำให้เกิดทุกข์ แบบคร่าวๆนะฮะ กิเลสสามกองใหญ่ก็คือ โลภะโทสะโมหะ ในส่วนนี้เป็นกองกิเลสสามกองใหญ่ นะครับ ความโลภความโกรธความหลง โลภะ ความโลภ ความอยาก สารพัด นะฮะ โทสะความขุ่นเคืองความไม่พอใจความรำคาญใจความอะไรก็แล้วแต่ แล้วก็ความหลง นะ สามตัวการทำงานของกองกิเลสคือโลภะโทสะโมหะ เมื่อสามตัวตรงนี้ทำงานเสร็จสรรพเรียบร้อยจะเข้าไปสู่วงจรตรงกลางคือมีความเป็นอัตตาคือการยึดมั่นถือมั่น ว่าสิ่งนี้อารมณ์นี้ สภาพนี้ เป็นตัวเราเป็นตัวเขา นะครับ แล้วมันก็สร้างทำให้เกิดวงจรของความทุกข์เกิดขึ้น